สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้าน ชาแนลนะคะ นี่นะคะ อ่ะอ่านะคะลง ลักเกอร์แล้วนะคะ
เอ็ดที่
ที่มันเกิดออกมาเนี่ยนะ
โอ้พลทหารเข้าไปเลยเนาะ โอ้
ทาลักเกอร์แล้วนะคะสี่
เข้าไปได้เนาะ
คู่
สวยมากเลยนะคะสีนั่นน่ะ
มันจะขึ้นลาย
ขออนุญาตเข้าไปนะคะแต่ว่าตอนนี้
มันจะขึ้นลายเป็นเงานะ
นี่นะ
เราเพิ่งเอาโอ้ย
อืม
สวยเลย ดี
โอ้ยหอมชื่นใจ
คนโดดตาให้ได้บางอย่างเล็ก
แต่กันยังเต็มเต็มได้ไหม
พอดีทาไปทามาเมาพอดีเลยนะลุง <laughs> อ่าได้ที่ได้ที่เมาแล้ว
ไปนะคะ
นี่นะ ทากี่รอบอีกรอบเดียวมันก็ขึ้นเงาเลยใช่ไหม ฮะ เหรอ เหรอ แต่แฟนหนูทาสองสามรอบเลยมันที่มันทำ แต่ทาบ้านเจ้าของนี่นั่น
ปวดหัวได้
เอ๊ะหายหายไปคนนึงนะคนผสมปูน
ไปโรงพยาบาลหาหมอ
อ้าว
แกเป็นโรคประจำตัว
แกเป็นโรคประจำตัวเหรอ อืม
หมอนัดทุกเดือน
หมอนัด ทุกเดือนอ๋อเหมือนป้าดานั่นแหละป้าดาหมอก็นัดทุกเดือน อันนี้ค่ะทาได้กิ้ง เกอร์ทาแล้วนะคะเริ่มเป็น เงามันแล้ว ทารอบเดียวมันก็ขึ้นเงาเหรอ หนูว่ารอบเดียวมันไม่ขึ้นเงานะ
มัน ยังไม่แห้ง
ข้างในทาอะไรยังยัง ฮะ
ทาแล้วรอบ
ทาแล้วเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมมันไม่ขึ้นนะ นี่นะสิ โอ้ ทำให้เนียบๆจะมีงานทำอีกเยอะ แต่ลุงก็ทำกันเร็วนะฉาบปูนก่อปูนอะ นี่นะ โอ้ยกิ่งกิ่ง นี่นะคะ ทาเคลือบข้างในข้างนอกนะ แต่รู้สึกว่าอันแรกทาทีเดียวมันไม่ขึ้นเงานะสิ ไม่รู้นะตอนที่ตาอ่อนทาที่บ้านเนี่ยทาแบบหลายรอบมากกว่ามันจะขึ้นเงา ก็ประมาณนี้ก่อนนะคะสิเดี๋ยวมันจะเป็นลมก่อน ไม่ได้กินแลกเกอร์ มาถ่าย จะต้อง ใส่แม็กด้วยนะคะ
ทำอะไรให้ก็กิน
กินหมดใช่ไหม
กินหมด แต่ไม่เอาแต่ไม่เอาโซดา โซดากินไม่ได้
เดี๋ยวลองสูตรใหม่ค่อยก่อน
สูตรใหม่
ใส่มาเป็นเยอะก่อน
ทำให้ช่างก่อนก็ได้เปรี้ยว เอาไปให้ช่างก่อนก็ได้ กาแฟให้
หนูต้องแล้วอะไรหนูจะเอา
แล้วหรอบอก
แป๊บเดียวเดียว
ไวนะ
เออ
เร็วเนาะ
ลมก็เป็น เย็นไปเลยอ่ะ
บอก
ลมเป็นเป็นวุ้นอ่ะตู้เย็นเนี่ย
อ๋อ
ฮาดา
แทนแท
เดี๋ยวแท้
นมาแล้ว
มาแล้ว
เมนูใหม่
สั่งได้
ไหนดูดูดู
เอากล้องยางมา หวานไปถ้าหวานไปให้เอาให้เอาดมนมนมลง
บอก
เพราะว่านมมันอยู่ข้างล่างเออนมอยู่ข้างบน
โอ้
อย่าสั่นอย่าสั่น
แต่ถ้าใช้ใช้สูตรใช้สูตรพี่แอนพี่แอนจะเป่า
เออ เออ
เป่าลงใช่ไหม
เป่าให้มันเป่าให้มันผสมกัน
เออ
เอออันนี้ต้องผสมเพราะมันหวาน
เออ
เอฟ ซี อร่อยค่ะอร่อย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 
ค่ะ
คนกินก็อร่อยคนทำก็อร่อย
จ้า
ห้ามพูดว่าไม่อร่อยแล้วนะ
<laughs> อร่อยอร่อยก็ว่าอร่อยสิ
แก้วนี้มันเป็นแก้วแบบใหม่แล้ว
อืม
อร่อยค่ะ
น้ำแดงน้ำแดงน้ำแดงจ้า
จองได้นะคะสั่งจองได้นะคะ
เราไม่ได้สั่งเลย
เอฟซี สั่งเลย
สั่งเลย
ไม่ไม่จะปลาหมึกเนาะ
อืม
จอง เอาลง
สั่งเลย
เปิดฝาออกแล้วเขาลงเอาลงลง
เปิดฝาออกเหรอ เดี๋ยวทำใหม่ค่อยจะบอกเคยทำแบบนี้
ขนาดโซดายังแข็งอ่ะ
อืม
ตู้เย็นนะเนี่ย
บาท
ลูกนี้อ่ะ ทำอะไรได้
แช่ไว้จนแข็งเลยนะคะ
ทำไมตู้เย็นมันแข็ง
เออ
ตู้เย็นมันเย็นเกินไป แข็งก็ยังไม่อันนั้นเลย แข็งนะ ติดกัน เรื่อง
เดี๋ยวเรียบร้อยเลยค่ะ น้ำแดงโซดาของเรานี่ค่ะโอ้โห น่าเจ๊ะน่าเจ๊ะ
หวานเจี๊ยบ
น่าเจ๊ะหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ แก้วเลยทหารมันทำอ่ะ หวานเจี๊ยบ
เอาไว้เอาไว้เอาไว้ไปเจอกันนะ
หวานเจี๊ยบ ทหารทหารก็เรา
แดงโซดานะคะ ค่ะคนต่อไปต่อไปก็ทีมช่างนะคะ ทีมช่างเอากาแฟ
แซ่บซ่า
โซดายังแซ่บอยู่
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ